แจ็คพอตแตกด้วยค่ะใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะแจ็คพอต
นี่ไงได้อุ้งตัว น่าจะงานวัดอะค่ะลูก
โอ้งั้นเราไปที่งานวัดเลยกันไหมคะแม่
ได้ไปกันเลยค่ะลูก
เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย
เราไปเที่ยวงานวัดกันเล
เย้
ย
โอ้ตื่นเต้นจังเลยค่ะคุณพ่อ
โอ้ยไฟเยอะจังนะไฟสวยด้วย
โอ้ยสีด้วยโอ้นกด้วยค่ะ
โอ้ยมีนกด้วย ไปหาที่จอดรถกัน ถึงแล้ว
เดี๋ยวอยากลงรู้
หาที่จอดรถกัน
สวัสดีค่ะวันนี้นะอิงฟ้ามาเที่ยวงานวัด
เที่ยวงานวัด
ใช่ค่ะ แล้วแม่นะคะให้ตังค์อิงฟ้ามา300 บาทมาดูกันนะคะว่าคุณพ่อกับอิงฟ้าจะได้อะไรบ้าง
ไปกันเลย
นกกระทาย่างกรอบหอมอร่อย ทานแล้วจะติดใจใจกันกับน้ำจิ้มแจ่วสูตรเด็ดที่ไม่ควรพลาด
เนี่ยตัวใหญ่ใส่เข้าไปได้ด้วยกันเลย5 ใบ 40 บาทนี่นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ จองไว้ให้แล้ว5 ใบ 40 บาท เลือกได้ทั้งร้านเดี๋ยวบอกกูจะกินน้ำส้มให้สบายใจหน่อยมึงก็จะเก็บตังค์กูอยู่นั่นแหละ เฮ้ยตัวใหญ่วะเลือกได้ทั้งร้าน5 ใบ 40รู้เรื่อง5 ใบ 40 บาทเป็นรางวัลใหญ่
อันนี้3 ดอก 50 บาทเหมือนกันนะคะ มาลุ้นกันนะคะว่าพ่อจะได้หรือไม่ได้ คุณพ่อนะคะได้หนึ่ง
ไปเลือกเลยค่ะไปเลือก
แต่น้องอิงฟ้านะคะก็ได้ตุ๊กตาเล็ก พ่ออาจจะเลือกอันน่ารักให้น้องอิงฟ้านะคะ ทุกคนดูสิคะน่ารักมากเลย
เลขไหนก็ได้นะ มีรางวัลทุกช่องครับผม
จะโยนแล้วนะคะ
ตอนนี้ก็เป็นรางวัลใหญ่นะ
ปลาจนกว่าจะติดนะคะ
5 ใบ
เด็กโยนได้นะครับผม
รางวัลใหญ่
เดี๋ยวเด็กร้องไห้ โยนแดงแบบนี้พี่สาวจับลูกบอลหงายมือแบบนี้พี่โยนไปตรงเส้นแดงครับ แบบนี้ได้เลย
อันนี้สองตัวค่ะ
ครับผม
อันนี้ตัวหนึ่ง เรียกอะไร
5 ใบ 40 บาท
ข้างล่างสองตัวข้างบนตัวหนึ่ง
มีโค้ชสอนด้วย
อาจารย์นั่งระหว่างกันนะเป็นรางวัลใหญ่นะราตรีนะ 5ใบ 40 บาท
<coughs> หนูโยนได้เลย
เลือกได้ร้านไปเลยนะอยากจะได้ในรางวัลนี้
เข้าตรงไหนก็ได้รางวัลนะครับอันนี้ได้รางวัลแน่นอนพี่ฝั่งนู้นครับผมโยนให้หมดก่อนเลือกได้พี่ เฮ้ยเลข8เอ้ยเลข1เลข1พี่1กับ2ฝั่งนู้นเลย
เรียบร้อยอย่างฮะ เดี๋ยวรางวัลใหญ่นะจะ
โยนลูกบอลได้ 3 ตัวเลยค่ะ
ให้เรียบร้อยแล้วออกเดินทางหาผู้โชคดีนะจ๊ะ
ดีใจมากๆเลยค่ะ
หมายเลขแรกไอ้หนุ่ม
หนึ่งสองสาม ไม่ได้ครับ ได้แล้วอย่างนี้ หลอดไฟ นางเอกช่องเจ็ดเลยคนนี้ เชียร์สุดฤทธิ์เลย
ไม่ติดให้ปลาใหม่ ให้ปลาจนกว่าจะติดจะปักกันเลย ใช่ค่ะ ปาเลยค่ะ ปาให้หมดเลย ดอกแรกได้ตัวกลางตัวใหญ่ตัวเล็กได้3รางวัลเลยค่ะ ตัวเล็กด้านนี้นะคะ ตัวใหญ่ด้านนี้แล้วก็ตัวกลางด้านริม ได้เลยค่ะ ไม่ติดปลากันใหม่ได้นะคะ ปลาต่อได้เลย
โอ้น้องฟ้าได้เยอะมากเลยค่ะ
ไปแล้วอ่ะ
แต่ไม่ได้ตัวแบบใจแอนเลยค่ะ
ปลายังไงปลาสลัด จ้ะ
น้องวิวออกโอ้เอาไงอ่ะ มีวิธีการทำก่อน ต้องใช้ความร้อนเลยใช่ไหม ความร้อนและความเย็น ความเย็นแต่ว่าเองทำขนมเลย ไม่ร้อนไอขึ้น โอ้เหรอ
พี่จอย
สีแดงเนาะ
พี่จอยเขาเรียกขนมอะไร
ขนมควันทะลักค่ะ
ขนมอะไรนะ
ขนมควันทะลัก
อ๋อขนม
ขนมเกาหลีทานแล้วควันออกจาก
พี่จอยฟิลฟิล์มมาโฆษณาเหรอ
ฮะ
ฟิลฟิล์มอ่ะ
น้องเข้ามารีวิวอะค่ะ
อ๋อรีวิว อิงรับเลย
ถือดีๆนะลูกมันเย็นนะลูกไม่มีอะไรเป็นน้ำแข็ง มันคล้ายๆ
เท่าไหร่คะพี่จอย
40ค่ะ
แป๊บนึงนะ
หมายเลขอะไรเอ่ย
ขนมเกาหลี
หมายเลข 19หมายเลขตัวแรกฮะหมายเลขตัวแรกหมายเลข18
18
เบอร์18หมายเลข18ดูกันให้ดีๆมีระวาง หมายเลข18นะฮะมีเบอร์น้องกันมีซับบังซับกันเลยนะฮะหมายเลข18เบอร์18หมายเลขต่อไปหมายเลขอะไรเอ่ย หมายเลขเบิ้ลเบอร์11 11หลานนะ
โอ้อิงฟ้าบิงโกแล้ว
เฮ้ยเราไปกันต่อรอบนี้แจกตัวใหญ่อีกเหมือนเดิม5 ใบ40 บาทเลือกได้ทั้งร้านเอาละเว้ยตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆตัวใหญ่ๆรอบนี้รางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ตุ๊กตาตัวใหญ่นะเลือกได้ทั้งร้าน5 ใบ40 บาทเลือกได้ทั้งร้านกันเลย หมดยังป๋า อ๋อ เลือกได้ทั้งร้านนะเป็นรางวัลใหญ่ตุ๊กตา
อิงฟ้ากับพ่อใช้เงินไป300คุ้มมากๆเลยค่ะ หนูจะกลับแล้วนะคะดูสิหนูได้อุ๋งอุ๋งตัวใหญ่มากเลย
แจ็คพอตแตกด้วยค่ะใช่ไหมคะลูก
ใช่ค่ะแจ็คพอตแตก
นี่ไงได้อุ่มตัวเบลเลอร์เล
กว่าจะกลับนะคะใช้เวลาเป็น
ย
เหมือนหลายปีเลยค่ะแต่ไม่ใช่หลายปีนะคะกว่าจะได้
โอ้แล้วนี่ล่ะอีกเยอะเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ
เต็มเลย
300พ่อกับลูกใช้เงิน300คุ้มมากๆเลย
เย
เย้้ แจ็คพอตแตก
แตกแล้ว
บ๊ายบายพี่ๆกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุ๊บจุ๊บ หนูเพิ่งกลับมาจากงานวัดนะคะดูสิตุ๊กตาเต็มโซฟาเลย300 บาทเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะคะแจ็คพอตแตกเมื่อได้อุ่มๆนะคะ ดูสิตัวใหญ่มากก็ต้องแจ็คพอตแตกนะคะ พี่ๆว่าคุ้มไหมคะทั้งหมดนี้300 บาทค่ะ ถ้าพี่ๆชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้น้องอิงฟ้าด้วยนะคะเดี๋ยวน้องอิงฟ้าจะมาทำคลิปอื่นๆให้ดูอีกค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ